อืมมันคือสมองหมูจริงๆเหรอ เที่ยงคืนสี่สิบคือแบบไม่ไม่ไม่หลับไม่นอนกันหรอเขาปรุงบะหมี่มาให้แล้วอ่ะ
คืออร่อยขนาดนี้นะ
กินใหญ่เลยเว้ยหิวใช่ไหม อยากเป็นแมวบ้างไหม
อืม
จะได้มีคนเลี้ยงนะ
ดีนะดีเหมือนกัน อืม
สวัสดีครับผมชื่อพอลล่าครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัวละครแปลกๆปะเดี๋ยวขอแนะนำชื่อพอลนะฮะเป็นลูกพี่ลูกน้องของมาร์คเดี๋ยวขึ้นรูปมาร์คมาให้ทุกคนน่าจะรู้จักมาร์คหน้าเหมือนกันไหมหน้าเหมือนมาร์คไหมไหนพอลพอลถอดมาร์คหน่อย
สวัสดีครับ ไม่เหมือนหรอก
หน้าเหมือนมาร์คไหม พอลเนี่ยเป็นคนเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวจะให้พอลเนี่ยพากินร้านปิดดึกวันนี้ทำไมแบบเชียงใหม่มันปิดดึกอะไรเปิดดึกอะไรขนาดนั้นมีร้านนึงปิดตีสี่แต่ละร้านที่หามานะดูนี่
ปิดดึกๆเท่านั้นเลยที่เชียงใหม่
เนี่ยดูแค่เวลาเปิดปิดนะหกโมงปิดเที่ยงคืนเปิดเที่ยงคืนปิดเก้าโมงเช้าก็มีจริงๆวันนี้จะกินทั้งหมดสิบร้านเป็นร้านที่พอแนะนำเหมือนกันแล้วก็จะมีเพื่อนๆที่เวลาลงใน IG Story ครับก็จะแนะนำมาร้านแรกเลยบะหมี่สามเหลืองรู้จักไหม
เคยสั่งแต่ในแก๊ปมากกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไป
ในแกร็บอ่ะอ่ะเดี๋ยวไปกินดูบะหมี่สามเหลืองร้านแรกคือเปิดหกโมงเย็นแล้วอะไปเลยเริ่มเลย
โอเคครับผม
สวัสดีครับเมนูอะไรเด็ดนะพี่วันนี้
มันบนสุด
อันบนสุดเลย
ครับนักกล้ามเนี่ย
บะหมี่นักกล้ามเหรอมันเป็นไงอะครับ
มันจะเป็นแบบนี้ก็ต้มยำแห้งนะครับ
ต้มยำแห้ง
ครับ
โอเคเอาบะหมี่นักกล้ามอันหนึ่ง นี่เราอยู่กับ Insight นะครับอยากรู้ว่าทำไมตรงนี้เหมือนเป็นสามเหลืองอะครับ
อ๋อ เมื่อก่อนในตำนานเนาะนักศึกษาที่ออกจากร้านเหล้าร้านเบียร์อะไรมาประมาณนั้นนะนะเขาก็มาสามเหลืองมาสามเหลืองก็ยังขายอยู่
คือเมื่อก่อนคือร้านมันจะติดติดกันสามร้าน
ติดกันสามร้าน
นี่คือร้านเดียวกันหมดเลยป่ะครับ
สองร้านนี่เป็นเจ้าของหนึ่งแต่อีกร้านหนึ่งก็เป็นของพี่สาว
เจ้าของเดียวกัน อืมโอเคได้เลยขอบคุณครับ เริ่มเลย อืมรสชาติคือแบบใหม่มากโทษนะครับมันคือน้ำหมูแดงใช่ไหมแล้วมายำใช่ไหมฮะ
อันน่าจะเป็นน้ำขาหมู
ไม่ถึงไม่ถึงว่า อ๋อมันน้ำขาหมูแล้วเอามายำทำไมมันข้นจังเลยอะครับ
ครับ พริกเผาตัวครับ
อ๋อโอเคมันคือน้ำขาหมูใส่พริกเผาแล้วก็ยำมันเคี้ยวหน่อยนะเคี้ยว อืมเคี้ยวก็โอเคแต่ว่ามันเด็ดที่ตัวน้ำขาหมู ร้านต่อไปนะครับมาม่าฟ้าธานีลูกค้าเยอะมากเนี่ยเต็มทุกโต๊ะเลย อ่าเดี๋ยวใส่พริกเผาลงไปเพิ่มเป็นทีเด็ดของเขา อืม อารมณ์แบบเรากินเหมือนมาม่าต้มยำแบบซองอะแต่ว่าเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกเผาของเขา
เป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยแบบมาม่า ดูแล มันอร่อยเพราะอะไรเวลาเมาต้องกินอะไรแบบเผ็ดเผ็ดแซ่บๆเพื่อสั่งเมาอันนี้กินแล้วแบบ เนี่ยดูดิ
เหงื่อแตก
สั่งเลยแต่นี้ไม่เมานะไม่เมามันก็รสชาติดีอยู่ ต่อไปอันนี้ร้านที่สามชื่อร้านว่า ข้าวควายตอนแรกอะได้ยินชื่อนี้แล้วแบบฮะ ใช่เหรอข้าวควายจริงเหรอพอเคยกินไหม
เคยกินตอนเด็กๆแล้วครับผม
เด็กๆตอนแบบวัยรุ่นนะ
ใช่
ดู ดูพี่แก๊ปไลน์แมนตั้งเลย
ถูกแก๊ป
ครับ
อันนี้คือขวัญใจเด็กวัยรุ่นแน่ๆเลยแต่ร้านนี้ปิดสี่ทุ่มเองนะ โอ้ย
อ๋อที่เราได้
เย็นเย็น
ฟิน เมื่อก่อนรอนานอย่างนี้ไหม ไม่
ไม่ไม่ไม่น่าขนาดนี้เดี๋ยวนี้เห็นแก๊ป
นี่คือเรารอมา ยี่สิบนาทีแล้วอ่ะ
แก๊ปเยอะมาก
นี่รอมายี่สิบนาทีแล้วอ่ะจนแบบต้องย้ายโต๊ะมาโต๊ะเนี้ยตอนแรกนั่งตรงนู้นแล้วแบบไม่มีลมตอนนี้ก็แบบ
มีลม
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วนะ
ได้แล้วได้แล้ว สามสิบห้าบาท สามสิบห้าบาท
คุ้มกับการรอไหมครับนัท
ยังไม่ได้ลอง รอมาสี่สิบนาทีคิดว่าคนคนที่มาเยอะน่าจะแบบเพราะว่าเขาให้เยอะแน่ๆเลย
เยอะมาก
ดูดิ อ่ะมาลองกะเพราก่อน
อืม ดีไหม
ก็เป็น typical กะเพราทั่วไปแต่ว่าเยอะแค่เยอะ
คุ้มค่ากับการรอไหม
ก็
อืม
สี่สิบนาทีคิดว่านานเกินไปแต่ว่าเข้าใจได้เพราะว่ามันแบบมันให้เยอะมากเลยอะคือแบบสั่งตอนกลางวันใช่ป่ะกินมื้อเย็นได้เลย อันนี้เป็นขี้เมา ออกไปทางเค็มๆนะอาหารที่เนี่ย แต่คือต้องให้ความเยอะของเขาเลย
คุ้มกับความอิ่ม ถ้าพอว่านะ
เราเจอคนที่เหงื่อออกเยอะกว่าเราแล้วอะ ดูดิ ร้านที่สี่นะครับขนมหวานช้างม่อยเปิดเก้าโมงเช้าปิดตีหนึ่ง เครื่องแบบเครื่องแน่นๆอ่ะ อืมฝอยทองกันเลย
เข้าห้องน้ำกันนะครับ
อืมกะทิหอมมันแบบนัวๆพอละลายน้ำแข็งเข้าไปอ่ะหวานกำลังพอดีเลยอร่อย คือแบบสามสามร้านก่อนอันนี้ไม่มีแต่ของคาวไงของหวานจะแบบวิ้งวิ้งมากกว่า ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
ของหวานจะแบบวิ้งวิ้งมากกว่า
คืออร่อยขนาดนี้นะ
คือไอตัวน้ำกะทิเขาอะเขาอบอบเทียนเข้าไปมันเป็นกะทิที่ light หน่อยไม่หนักแล้วก็หอมควันเทียนเดี๋ยวลองนี้หน่อยขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็มเขาบอกว่าเป็นทีเด็ดของร้าน อืม โหทะลักอะ แป้งมันจะหนึบๆแต่ว่าไข่เค็มยังยังกลางๆอยู่ยังไม่ได้หอมเท่าไหร่ชอบของหวานเขามากกว่าต่อไปเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงป้าหลอดเขาบอกว่าเอ่อคิวจะยาวมากๆให้มาเอาบัตรคิวก่อนแต่ว่าเวลานี้ไม่รู้จะคิวจะเยอะไหมนะ ตอนนี้คิวเท่าไหร่แล้วอะครับ สามแปดนี่ห้าสิบสองนี่ขนาดมาเร็วแล้วนะ ท่านอะไรนะอันนี้
แก้วขมิ้นค่ะ
ต่างจากแบบน้ำดอกไม้ยังไงบ้างครับ
คือน้ำดอกไม้เนี่ยเวลาดิบอะเขาเปรี้ยวปรี๊ดอย่างเงี้ย แต่มะม่วงอันเนี้ยตอนดิบเขาก็ขายได้ลูกเขาจะออกมาเป็นอร่อยแล้วก็สีสวย
ครับ แล้วน้ำกะทิเนี่ยครับเป็นทำเอง
คือน้ำกะทิที่เราเอามาขายกับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเราทำเอง แต่ว่าน้ำกะทิที่เอามามูนอะไรเนี่ยมันต้องมีขาประจำต้องเป็นเจ้านี้อย่างเดียว ความมันของเขาจะแตกต่างกับ ร้านอื่น
จากใต้
ใช่ค่ะ
ขอชิมข้าวเหนียวก่อน มันดูแบบฉ่ำๆเหนียวๆอ่ะ อืม ข้าวเหนียวมันแบบไม่เละเลยอ่ะแล้วก็ texture ไม่เหนียวไม่แข็งเกินไปกำลังดีหอมด้วยเดี๋ยวราดน้ำกะทิเพิ่ม ลองมะม่วงไปเลย รู้สึกว่ามันไม่ได้หวานมากอ่ะยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่มะม่วง แต่ว่า ข้าวเหนียวกับกะทิอร่อย ร้านต่อไป สามร้านรวดเลยบริเวณนี้ร้านแรกนะข้าวนึ่งไก่ทอดเที่ยงคืนขายหกโมงเย็นปิดเที่ยงคืนร้านตรงร้านอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดใครขับรถมาก็จอดในนู้นอ่ะวงนู้น
อืมกรอบ อ่ะร้านชิมนะชิม
โอ้โหฟังนะเอามาเอามามาก็ อืม
กรอบ
เฮ้ยรสชาติดีนะอันนี้น้ำพริกก็บอกว่าต้องกินคู่กัน พริกตาแดง อืมน้ำพริกดีนะมันหอมอ่ะถือว่าใช้ได้ ไก่ทอด อืมกรอบ
มาถึงเชียงใหม่ต้องกินลาบกับลู่หรือเปล่าครับ
ลาบกับลูกคืออะไรอ่ะ
เป็นจะเป็นเนื้อดิบ
ลาบดิบเหรอ
ใช่จะเป็นลาบดิบ เอาหน่อยเถอะ
เนี่ยเนี่ย
ลาบคืออะไรหมูดิบกินได้ด้วยเหรอ
ได้ลาบหมูดิบ
หมูดิบกินได้ด้วยเหรอพยาธิปะ
เฮ้ยเธอต้องกินอันนี้นะเธอต้องกินอ่องออนะ
สมองหมูเหรอ
เออไม่ไม่งั้นเดี๋ยวมาไม่ถึง
ก็ได้ แต่เราชิมแบบออเดิร์ฟก่อนแล้วกันง่ายๆก่อนที่จะแบบไปอะไรที่มัน advance อืมลาบดีมากเลยอ่ะ
อืม
อ่ะไหนกินโชว์กินโชว์
อืม
อืม
มาทำได้
เป็นไง ครั้งแรก
ทำไมตังค์น้อยจังอะ
<laughs> ไม่แย่ใช่ไหม
อืม
เอาแล้วไงเอาแล้ว
อืม รสชาติดี
เอาแล้ว
มันเหมือนแบบซาชิมิเลยอ่ะ
หน้าสีเปลี่ยนไม่เหมือนที่คิดใช่ปะ
อืมไม่เหมือนที่คิด อืมมันดีนะ อืมอร่อยอ่ะเฮ้ยมันดีอ่ะเคยกินสมองหมูไหม
ไม่เอาได้ไหมฮะ
ไม่ได้ มันคือสมองหมูจริงๆเหรอสมองหมูที่เป็นแบบ as a as a brain มาเลยเหรอ
อืมมันจะออกมัน
อืมหน้าตาก็ มันก็เหมือนแบบมันๆอ่ะมันๆหยุยๆถ้าเกิดไม่บอกว่ามันคือสมองหมูอะบอกเป็นแบบมันหมูอัดก้อนหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะหรือเป็นห่อหมกอ่ะห่อหมกใส่มันหมูอะไรเงี้ยเอออ่าไหนไก่ทอดร้านนี้หน่อย อืม
อืม
อืม ไก่ทอดมาแห้งดี
ต่างเลย สีก็ต่าง
อร่อยอร่อยอร่อย ร้านเนี้ยชื่อว่าขนมจีนสี่แยกกำแพงดินใช่ป่ะแต่ว่าตอนแรกเราเรียกมันขนมจีนโดเรมอนเพราะว่าโต๊ะมันแบบ ลายโดเรมอนทำไมทำไมทำไมถึงเป็นโดเรมอนนะ ชอบโดเรมอน เผ็ดกำลังพอดีแล้วก็เข้มข้นแล้วก็เลือดคืออร่อยแบบกรึบกรึบเฮ้ยแต่ซุปอร่อย ดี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 เดี๋ยวลองน้ำอ่าน้ำยาบ้าง อืมเข้มข้นนะฮะ ก็ปกติแต่ว่าช่วงน้ำเงี้ยวดีกว่า แต่ว่าอยากลองอย่างหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าให้กินคู่กัน อันนี้หนังวัว ปึ้งปึ้ง ปึ้ง มันก็ เพิ่ม texture กรอบๆอีกแบบนึงนะแล้วหลายคนชอบ ตอนนี้เราร้านที่แปดแล้วใช่ไหมเราเหลืออีกสองร้านซึ่งเปิดเที่ยงคืนทั้งสองร้านแต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งสี่ทุ่มสี่สิบห้าก็อีกประมาณชั่วโมงสิบห้านาทีที่เรา ได้ย่อย
ดูสภาพนะครับ
สภาพตอนนี้ก็คือ <laughs> คนละมุม ไม่ไหวแล้ว นอนงีบสักสิบห้าถึงสามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวค่อยออกไป สวัสดีครับปิดยังครับยังเนาะเอาโรตีหมักเนยครับอันหนึ่ง นี่ใช้น้ำมันอะไรทอดอะครับ
น้ำมันมะพร้าวค่ะ
โอ้น้ำมันมะพร้าวทำไมถึงใช้น้ำมันมะพร้าวอะ
เพราะว่ามันดีกับสุขภาพด้วยและโรตีอร่อย
ในที่สุดความฝันก็เป็นจริงกินโรตีตอนเที่ยงคืน <laughs> อืมอืม กรอบ หอมเนยอร่อยมากฟังเสียงใกล้ๆนะ โคตรอร่อยสมแล้วเพื่อนมิชลินเนี่ย เราเหลืออีกสองร้านถือว่าเป็นสิบเอ็ดร้าน
เพิ่มอีกสักหน่อยไหม
ได้นะ โหนั่นคิวหรือเปล่า
อืม
คนตรงนั้นน่ะ
โอ้โหเยอะมาก
นั่นคิวหรือเปล่า
เยอะมาก
เฮ้ยทำไมคนเยอะขนาดเนี้ย
รอนะ
คือตอนเนี้ยงงอย่างหนึ่ง คือคิวอะมาเรื่อยๆเลยนะแล้วคนมาเรื่อยๆเลยดูแพมดูดิ นี่คือมันนี่คือกี่โมงแล้วนี่เที่ยงคืนสี่สิบคือแบบไม่ไม่ไม่หลับไม่นอนกันหรอ หูยเขาให้เยอะอยู่นะเนี่ย อืมอืมเขาปรุงบะหมี่มาให้แล้วอ่ะ รสชาติจะออกไปทางหวานเรากินคู่กับกะเพรา มันเข้ากันนะเพราะถ้าเกิดว่าบะหมี่ของเขาอ่ะมันออกไปทางหวานใช่ป่ะกะเพรามันก็จะแบบเผ็ดเผ็ดหอมหอมเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดกันอยู่นะได้อยู่นะห่อนี้สี่สิบก็ถือว่าคุ้มมากเลยอ่ะ ตอนนี้เราถึงร้านสุดท้ายของเราวันนี้แล้วนะครับ yes
Complete
complete ไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อนนะฮะตอนนี้เป็นเวลาแบบตีหนึ่งแล้วอยากนอนมากแล้วอ่ะอืมร้านสุดท้ายมีชื่อร้านว่าลูกชิ้นฟรุตตี้ถ้าเกิดใครมาที่นี่นะ
อ๋อ
search map ว่า ป้าฟรุตตี้หอสวนดอกดูเวลาในเฟซเอาคือป้าเขาอ่ะจะเปิดจะปิดก็คือให้ไปดูในเฟซเขานี่เขาก็จะเขียนว่าวันนี้ป้าหยุดวันนี้ป้ามาตีหนึ่งอะไรเงี้ยแบบกำลังเดินทางมาแล้วจ้าอะไรอย่างงี้ซึ่งการสั่งเนี่ยต้องไปเอาบัตรคิวก่อน โอเคครับตอนนี้คิวที่เจ็ดสิบเอ็ดนะฮะอันนี้ตอนนี้คือเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะ ลงห้าสิบกิโล
ห้าสิบอันนี้เจ็ดสิบเอ็ดก็อีกประมาณยี่สิบคิวนานไหมครับ
ค่ะ ชั่วโมง
ชั่วโมงนึงเลยเหรอ ดูน้ำมันแบบใหม่
ใหม่ทุกวันค่ะ
เนาะน้ำมันใหม่เปลี่ยนทุกวันแบบไม่ดำเลยน้ำมันเหลืองแบบเหลืองมากเลยอ่ะ
ค่ะ ทอดทอดขึ้นมาแล้วหอมหอมค่ะ
โหมันเยอะมากเลยอ่ะเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ ไม้หนึ่งไก่ไม้หนึ่ง ไปเดี๋ยวไปตรงนู้นอุ้ยมีขายแบบนี้ด้วยเหรอครับชาไทยนมเย็น ผลไม้ก็มีอะไรอร่อยอะครับผมแนะนำมีอะไรแนะนำไหมฮะ
ข้าวเหนียวไก่ย่าง
มีข้าวเหนียวไก่ย่างด้วยเหรออันไหนฮะ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้เหรอข้าวเหนียวไก่ย่างเหรอ
ใช่
ไก่คือข้างนอกข้างในเป็นข้าวเหนียวโอ้โห
แปลกแปลก
ล้ำมาก เอานี่ด้วยปูอัด ชอบมาก โอ้ยเจ็บ
อะไร
ปูอัด อืมจิ้มแซ่บ อืมน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มดีมาก อืม เฮ้ย
ดีปะ
มันเหมือนไก่ย่างเลยนี่คือแบบเพิ่งมา
อือหือ เพราะ อืม มันคือมือ ความเริ่ม
และมันเป็นไก่ย่างไหมคือความไก่ย่างไหมเอองงมากเลยอ่ะ
มันคือไก่ย่างมันคือไก่ย่าง เหมือนแบบไม่ต้องแบบหยิบสองอย่างพร้อมกัน
อืม นี่คือเปลี่ยนตัวจากพอลเป็นโดเพราะพออิ่มแล้ว
อิ่มแล้วพอไม่ไหวแล้วครับ
คนเชียงใหม่เขาบอกว่าให้เอาน้ำจิ้มทุกอย่างอะมา ใส่ด้วยกันนิดนึงปึ้ง อ่ะสามอย่างรวมกัน อ่ะมาลอง อืมอืมอืม
หรอจริงเหรอ
อืมลองใหม่
อืมอร่อยกว่าอร่อยกว่าแรก
อืม อร่อยกว่าเพราะมันครบรสเหมือนแบบสามรสอ่ะก็สำหรับ สิบเอ็ด ร้านปิดดึกเชียงใหม่นะครับก็ไม่มีร้านไหนแย่เลยก็คือทุกร้านอ่ะรับได้หมดก็จะมีร้านที่เราชอบมากๆเลยนะคือร้านแรกที่เป็นแบบบะหมี่สามเหลืองที่มันแบบน้ำยำเขาแบบพิเศษมากเลยอะแล้วก็จะมีโรตีคือโรตีคือแบบแม้ว่ากินตอนดึกอิ่มๆแล้วก็อร่อยมากร้านนี้ก็ถือว่าดีไม่เคยเจอของทอดแบบเยอะขนาดเนี้ยแล้วก็แบบน้ำมันคือแบบดีประทับใจในซอสของเขาก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย วันนี้คือแบบหมดแรงมาก ไม่วันนี้วันเดียวเลยสิบล้าน แบบหกโมงเช้าถึงตีสองวันเนี้ยแล้วตีสองจริงๆตอนแรกไม่คิดว่าจะตีสองตอนแรกคิดแบบเออ ตีหนึ่งคงเสร็จแล้ว จัดอยู่
หกโมงไงนะหกโมงหกโมงหกโมงเย็น
วันนี้หกโมงเย็นเออ
เมื่อกี้พูดหกโมงเช้า
บ๊ายบาย